คุณเคยประสบปัญหาร้านรับฟาร์มไหม มีทั้งโกมีเกียนนั้นผมขอแนะนำ
สถุนอาสบ
ร้านนี้ร้านดีเว้ย มีทั้งบริการรับฟาร์มต่างๆ ทั้ง Blox Fruits แมสซิตี้โลกูและอื่นๆอีกมากมาย อนาคตอาจจะมีและขาย Robux มา ลิงก์อยู่ใต้เพจนะครับผม ถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูได้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไปดูคลิปกันได้เลย
โอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KINGKOHKAKSUS
เฮ้ยไม่ใช่เลยเหี้ย
เกิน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 
เกินพ่อมึงอะเออ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปดู Dark Blade สีดำขาวกันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขเดี๋ยวผมมาบวกกันนะ ตอนนี้ก็แบบอแมนแล้วนะ ก็แบบ ทุกคนควรรู้นะว่าเงื่อนไขการทำอ่ะมันต้องหา First of Darkness สองอันใช่ป่ะ ซึ่งผมเอา ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะเป็น ไอ ดี ผมผมเนี่ย อันนี้เป็น ไอ ดี ของเทพเจ้าสุดใน clan นะครับ ลัคกี้ทวยนะครับผมก็จะเอามาทำดำขาวนะครับ เนื่องจากไอ้แก่มันโง่มันหาเองไม่เป็น มันเลยมาจ้างกูหา เอ้ยไม่ใช่ มึงดูคลิปนี้แล้วก็มาไล่ฆ่ากูด้วยนะไอเวน
ไม่ใช่โคตรไม่ใช่เลย
มึงดูคลิปนี้แล้วมึงต้องมาไล่ฆ่ากูด้วยนะไอเวน ซึ่งเดี๋ยวผมหาไปแล้วพูดไปด้วยนะ คือวิธีการหาผมแนะนำว่า หาตอน on เซิร์ฟประมาณสามชั่วโมงกว่าๆประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปหาตีเจ้าทะเลอ่ะ เอาเฉพาะคนที่อีโวทุกเผ่าแล้วนะครับ ถ้าหลังจากที่เราอีโวได้ทุกเผ่าแล้วอ่ะ เราจะไอ้นี่ เราจะสามารถได้ First of Darkness ใช่ไหมเราก็จะเอาไปอัญเชิญหนวดดำแล้วอีกคนนึงอ่ะ ก็ไปเก็บกล่องเอาเว้ย ตอนนั้นก็ได้สี่ชั่วโมงพอดีแหละ เราไปเก็บกล่องใช่ไหม เราก็จะได้ First of Darkness มา ซึ่งเราก็จะเอา First of Darkness นะไปเปิดประตูที่เจ้าซอมบี้นะ เดี๋ยวตอนนี้หาแป๊บหาไม่เจอสักทีเลยไอเวนแม่งหายากชิบหาย เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว พี่ได้แล้วโอ้โห
ใช่เหรอ
เออพี่ได้เร็ว
ไหนพี่ได้ที่ไหน
เย็ดแม่กว่าจะได้กล่องกล่องที่พี่ได้ตลอดเลย
อาชีพ
โอ้เหี้ยกว่าจะได้
โอเค
เย็ดแม่กว่าจะได้ ตอนเช้าพอดี
โอเค
เหี้ยอ่าเข้ามาค่ำคืน
ดีแล้ว ได้แล้วละสองอันเลยนะพี่
ได้เออได้สองอันแล้วนั่นนะ
เดี๋ยวกูไปรอที่เกาะซอมบี้
โอเค หลังจากที่เราไปนั่งตามหามาแบบโคตรทรหดเลยไอ้ห่ากว่าจะได้นะ อันนี้คือ First of Darkness นะครับ
ทรหดจริง
อันนี้หาตามกล่องนะสองชั่วโมงอแมนนะครับผม อันนี้ก็เป็นไอ้หน้าลุงตู่นะ โคตรน่าตุ่นเลย <laughs> เหี้ยแต่งตัวดีสัส
บอกเลย
แต่ละอย่าง
โอเคนะครับ
บอก
ก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีก ไอ ดี นะครับ อันนี้อีก ไอ ดี อันนี้ตีเจ้าเลนะ โอเค นี่ก็เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะ อันนี้ ไอ ดี ผมนะ โอเค First of Darkness นี้ก็ไปตีเจ้าเลมานะครับ ซึ่งเงื่อนไขการทำก็คือ เอา First of Darkness นี้ใส่เข้าไปในตู้เย็นอันนี้ แปะ แล้วเราก็เดินออกจากไปนะฮะ แล้วเราปล่อยให้เด็กมันตีไป แล้วเราก็เดินหนีไป โอเค หลังจากที่เราอัญเชิญหนวดดำมา แล้วก็จะเอา First of Darkness นี้นะครับ ใส่ประตูนะครับผม ซึ่งประตูมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณตรงไหนวะ ตรงนี้ไง เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประตูมันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ป่ะ ประตูมันจะอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
ใส่ไงวะ ฝรั่งมันมั่วปะเนี่ย
เออผมว่าฝรั่งขี้นกมันมั่วแล้ว
เฮ้ยมันใส่ไม่ได้อะ
งานไง
ไม่มีอีโวทุกเผ่าจริงปะเนี่ย
อยู่ทุกเผ่าแล้วแหละ
อืมแป๊บ ชิปล็อกแล้วก็เฟิร์สออนเนใส่ตรงนี้ หรือมันต้องอัญเชิญแล้วใส่เลยวะ
ไม่เกี่ยว ไม่ถ้าเกิดอัญเชิญปุ๊บอะมันจะมี
พี่โก้พี่โก้เอาเมาส์พี่โก้เอาเมาส์เอาเมาส์อ่ะมันจะเป็นลูกเมาส์
อุ้ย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 ใคร
แอร์ไลน์กู
พี่กูลืมโทษโทษโทษ
มันจะเอารูปเมาส์ไงอะ
ไม่ตอน ไม่พออัญเชิญปุ๊บตรงนี้มันจะเปิดเลยไม่ใช่เหรออันนี้ผมไม่ผมไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ ไม่มันแบบมันจะมีให้เมาส์ให้กดอ่ะพี่แบบแบบเป็นรูปแบบกดอ่ะ มันขึ้นไหมล่ะพี่โก้ถ้าเกิดไม่ขึ้นแปลว่าไม่ได้
พี่โก้พี่โอเอาเอาเฟิร์สเอาดาเนตออกดิแล้วก็กดอ่ะ
เออนั่นแหละ
อุ้ยได้แล้ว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 โอ้โห
เฮ้ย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 
อ้า
ใครตีกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยได้จริงปะเนี่ย
ลองกดดิลองกดตัวเจดิได้ปะ เฮ้ย
แหม
ข้างในโลกนั้นไม่มีอะไรเลย What the fuck เฮ้ยนี่ไงดำขาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวตายหมด
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใคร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 มี Dark Blade อะเอาเอาเข้าไปได้นะ เอาเข้าไปน่าจะได้ใครมี Dark Blade อะ
นี่นะครับทุกคนผมได้ดำดำขาวแล้วอุ้ยฟันแม่ง
เฮ้ย
ทำดูนะสาม สองหนึ่งโอเคหลังจากที่เราไปตีเอ้ยไม่ใช่หลังจากที่เราไป evolution ไอ้ Dark Blade นะครับก็รู้สึกว่า skill จะเปลี่ยนนะครับผมก็จะเป็นกด J นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นละอองสีขาวนะครับซึ่งแม่งสวยหล่อเท่มากนะครับสำหรับพวกชอบดำขาวนะครับผมรู้สึกว่าการฟันปกติมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับจากสีเขียวกลายเป็นสีขาวนะครับผมโอเคเรามาดูร่าง J อย่างนี้โอเคนะครับก็จะสวยขึ้นนะแต่
สวยสวยมาก สีขาว
damage ที่เพิ่มมาผมว่ามันเพิ่มได้มันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับผมเดี๋ยวผมลองใส่ skill ใส่ไออัดกันเลยนะครับผมคาตาคุอัดนะครับจึบ มันจะเป็นสีดำนะครับผมเรามาลอง skill X Dark Air Slash นะครับปุ้งจะเป็นสีดำทมิฬเลยนะครับซึ่งมันดูสวยมากเลยนะครับผม
ดำขาว สวย
โอเคเดี๋ยวแบบเราลองชาร์จนะครับถ้าชาร์จ ชึบโอ้โหจะเป็นสีขาวนะครับแต่แต่ก่อนจะเป็นสีเขียวนะครับเรามาดูระยะไกลนะครับปึ๊บ โอ้จะเป็นสี ขาวดำนะครับก็จะเรียงกันผสมกันมั่วๆนะครับเรามาดู Dark Air Slash อีกรอบนะครับ
<laughs>
จะเป็นการปล่อย skill X นะครับผมปึ๊บจะเป็นตัวตัวดาบที่มันเป็น แสงนะครับก็จะเป็นสีดำดำทมิฬนะครับส่วนละอองรอบก็จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งดาบมันดูหล่อเท่มากซึ่งเงื่อนไขการทำเดี๋ยวผมมาบอกในคลิปนี้เลยโอเคนะครับผมก็
สีด
เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูน้ำทะเลนะ
ำเรากระจอก
โอเคซึ่งวิธีการหารอบแรกนะครับผมขอแนะนำว่ารอประมาณเวลามันสักสามชั่วโมงกว่าๆนะครับสามชั่วโมงครึ่งประมาณนี้เราก็ไปนั่งกด อันนี้นะครับแล้วเราก็เสกเรือมานั่งหาเจ้าทะเลนะครับช่วงสามชั่วโมงครึ่งแนะนำว่าตีกับตี้นะครับประมาณห้าหกคนหรือกี่คนก็แล้วแต่นะครับแนะนำว่า ห้าหกคนนั้นอ่ะให้เราอีโวทุกเผ่านะครับ อีโวทุกเผ่าใช่ไหมแล้วเราก็จะมีโอกาสได้ First of Darkness อ่ะให้คนที่ได้ First of Darkness คนแรกอ่ะ ไปยืนเสกตรงนู้นนะครับผมแล้วก็ตอนช่วงสี่ชั่วโมงนะครับ เราก็จะวิ่งไปหากล่องนะครับสี่ชั่วโมงจะเป็นอแมนใช่ไหมเราก็วิ่งไปหากล่องเว้ยหลังจากเราได้กล่องมาเราจะได้ First of Darkness มาซึ่งเราจะได้สองอันนะครับซึ่งไอ้
คน
First of Darkness จะได้สองอันโอเคเราก็จะให้ไอ้คนที่ได้ First of จากเจ้าทะเลไปอัญเชิญเราก็จะได้แบบท้องฟ้าก็จะมีแบบมืดๆไง
สีมืด
เออแล้วก็เอา First of Darkness อันนั้นอะที่เก็บจากกล่องอะไปเกาะซอมบี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะผมนั่งเรือแป๊บ โอเคนะครับทุกคนผมก็จะมาเกาะซอมบี้นะให้เราเอา First of Darkness ที่ผมพาทุกคนไปดูนะรอบแรกที่ดูอย่าอย่าพูดถึงรอบนั้นนะผมโคตรเขินเลยแม่งโคตรโง่เหี้ย คือมันจะมีประตูใช่ไหมเดี๋ยวตามพี่มาเนี่ยจะเป็นประตูสี่ตอนแรกอ่ะจะเป็นผนังใช่ป่ะครับไอ้มึงโดนตีอัด ตอนแรกจะเป็นผนังใช่ป่ะแล้วเราก็โอ้โหมึงโดนกูไอ้อัดไอ้เวน โอเคโอเคโอ้ยอ้าวโอ้โหโอ้ยเบาได้เบามึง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 ไปไปไปมึงไปไปที่อื่นเลย
โทษโทษ
โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ First of Darkness มานะครับอืมไปซะ หลังจากที่เราได้ First of Darkness มานะครับผมเราก็ต้องเห็นประตูตรงนี้มันจะมองตรงนี้นะครับเราจะเห็นนูนๆตรงนี้นะครับผมก็ให้ถือให้เก็บ First of Darkness นะครับแล้วก็กดไปนะครับมันก็จะเป็นประตูอย่างนี้เหมือนที่คลิปที่ผมให้ทุกคนดูนะครับ มันก็จะเลื่อนลงมานะครับก็จะขึ้น เครื่องหมายงงๆนะครับก็จะเป็นสีแดงๆนะโอเคซึ่ง skill เดี๋ยว
พี่โก้เปิดที่สังเกตดิ
เดี๋ยวผมเอารหัสนี้ก็ไปคืนเจ้าของนะครับซึ่ง
เอ้ย
ไอ้ Lucky Time นะครับ
มึงดูคลิปนี้แล้วมึงก็มากราบไหว้ขอพรกูด้วยนะไอ้หน้าตูด
โอเค
เอ้ย
ก็ตามนั้นนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนดูด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายไม่มีอะไรแล้วไอ้น่าตุช
เฮ้ยไปได้ไงวะ ไปได้ไงวะ